ในคลิปนี้เนี่ยแอดแมวก็จะมารีวิวแพลตฟอร์มที่สามารถเรียกคืนภาษีได้ครับ ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้กับเราในการขายสินค้าแล้วเราจะได้ refunding กลับคืนมาครับ ซึ่งภาษีที่เราจะได้คืนเนี่ยขึ้นอยู่กับเงินลงทุนที่เราลงในสินค้าตัวนั้นๆนะ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของแพลตฟอร์มตัวนี้กับ Wishpartner แพลตฟอร์มที่เราสามารถขอคืนภาษีได้ เริ่มแรกเนี่ยก็ให้เราทำการสมัครสมาชิกก่อนครับ ซึ่งการสมัครสมาชิกเนี่ยก็จะใช้เบอร์โทรศัพท์นะ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับนะครับเป็น User มาในการสมัครเข้าตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอเราเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถมาอ่านข้อมูลบริษัทเบื้องต้นได้ครับจากตรงนี้ในส่วนของการเปิดธุรกิจของเขาจะเป็นการคืนภาษีออนไลน์ครับซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลของบริษัทนะช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็จะได้คืนเป็นภาษีกลับมาครับอย่างที่เราลงทุนไป ในส่วนของการลงทุนนะครับเราจะต้องซื้อ VIP ก่อนเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาอะไรนะครับก็สามารถสอบถามตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับในส่วนของการติดตามข่าวสารนะครับเราก็มีช่องทาง LINE อีกช่องทางหนึ่งซึ่งสามารถติดตามได้นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่าง ในส่วนของ VIP เนี่ยวิธีการซื้อนะครับก็ให้เราเนี่ยมาทำการดูจำนวนเงินตรงนี้ครับว่าจำนวน VIP เนี่ยกี่บาทครับ มันจะมีระดับเนาะตอนนี้เปิดแค่ 0 แล้วก็ 1 2 ครับ ซึ่ง VIP ตัวนี้เนี่ยถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถลดขั้นได้นะครับ อย่างเช่นเราซื้อ VIP 1 เราก็เป็น 1 อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากลดสมมุติว่าอ่ะต้องเป็น VIP 2 แล้วอยากลดไป 1 แบบนี้คือลดไม่ได้นะ คือเราเป็น VIP 2 ก็ต้อง VIP 2 เลย ประมาณนี้ครับผม ส่วนการสั่งซื้อสินค้านะครับ เราสามารถสั่งซื้อนะครับได้ 1 ชิ้นนะครับ ต่อรอบเนาะต่อรอบนะครับ ต่อรอบ เราก็สั่งซื้อต่อรอบแล้วต้องรอให้หมดก่อนนะครับ เราจะถึงสามารถสั่งซื้อได้อีกเพิ่มเติมนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเราลงทุนเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราเนี่ยไม่ต้องการที่จะลงต่อนะ เราสามารถดูรายได้จากตรงนี้ครับ อันนี้คือรายได้สูงสุด จากการซื้อสินค้าที่จะทำกำไรเนี่ยต่อเดือนนะ รายสัปดาห์เท่าไหร่ มันก็จะมีบอกอยู่ เราก็กดปิดครับ มันก็จะถอนทุนออกมา ตัวนี้เนี่ยก็คือไม่ล็อกนะครับ ไม่ล็อกทุนของเรา ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ปิดแล้วถอนออกมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากลงทุนต่อก็สามารถฝากทิ้งเอาไว้ได้ครับ ในส่วนของการซื้อสินค้าครับ มันก็จะมีให้เลือกครับ เป็น VIP 0 เริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้เรา 80 บาท เราสามารถนำตัวนี้เนี่ยมาทำการซื้อได้ครับ โดยที่ 80 บาทของเราเนี่ยจะซื้อแล้วรอตามวันนะครับ เขาจะมีระยะเวลานะครับในการขายอยู่ ซึ่งจะแจ้งอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ และจำนวนค่าคอมมิชชั่นจากการที่เราได้ refunding คืนมาเนี่ยก็จะแจ้งอยู่ตรงนี้ครับ เป็นจำนวนบาท พอเราซื้อใช่ไหมครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ มีรายละเอียดบอกเราอยู่ว่าซื้อเท่านี้ได้เท่านี้อะไรแบบนี้นะ กดซื้อครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า VIP ไม่ตรงนะ เราก็ต้องเข้ามาที่อันที่ 1 ครับ ซึ่งก็จะมีราคาบอกอยู่ อย่างส่วนตัวแอดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3,600 ครับ เนี่ยแอดกดซื้อไปแล้วเนาะ เราก็สามารถกดซื้อได้เนี่ย มันก็จะมีให้ใส่รหัส หลังจากนั้นก็กดยืนยันปั๊บ มันก็จะส่งมาที่หน้านี้เลยครับ แบบนี้นะ ก็คือส่งมอบ แล้วก็รอระยะเวลาครับในการขายสินค้า แล้วก็จะได้ refunding คืนมา 100 บาท เมื่อเสร็จสมบูรณ์ครับ ก็จะเข้าหน้านี้เลยครับ แบบนี้เลยเห็นไหม นี่แอดได้ทดสอบไปแล้ว เราก็จะได้รับตังค์นะครับในแต่ละวัน วันละ100เนี่ยก็ได้ค่ากาแฟเลยเนาะ <laughs> แก้วละ100แก้วละ100อะไรอย่างงี้ ก็ชิวๆนะครับ ไปเรื่อยๆ หรือจะรอคืนทุนก่อนก็ได้นะครับ อยู่ที่ การวางแผนแล้วก็การบริหารเงินทุนของเราครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยเราศึกษาข้อมูลแล้วก็เราต้องยอมรับในความเสี่ยงนี้ให้ได้นะครับ ว่าเฮ้ยถ้าลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องยอมรับในข้อนี้นะครับผมถ้าเรามั่นใจเราก็ลงเยอะได้ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ลงเท่าที่เราไหวนะครับ หรือว่าเราสบายใจนั่นเองครับอ่ะส่วนต่อมานะครับก็คือเป็นข้อมูลใช่ไหมครับ การฝากถอนนะ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็ทำการลงนะครับในส่วนของเลขที่บัญชีนะธนาคารสามารถลงปุ๊บแล้วสามารถถอนได้เลยนะครับ ในส่วนของกระเป๋าที่อยู่จะเป็น TRC 20 ครับ ก็สามารถฝากถอนได้เหมือนกันนะครับ ตามช่องทางอย่างเช่นเติมเงินแบบนี้ มันก็จะมีบอกขั้นต่ำนะครับว่าเราต้องเติมอย่างน้อย 37 อย่างนี้ก็คือขั้นต่ำคือ 500 บาทนะ มีเวลาทำการเท่าไหร่นะครับเขาก็จะมีบอกอยู่ ในส่วนของการถอนนะครับก็เช่นเดียวกันครับเขาก็จะมีบอกขั้นต่ำครับว่าอยู่ที่ 35 เหรียญครับ แล้วก็ในส่วนของการถอนธนาคารอยู่ที่ขั้นต่ำ 1,000 บาท และระดับ VIP เนี่ยเราสามารถทำการเปิดและปิดได้นะ แต่อย่าลืมว่าไม่สามารถถอยหลังได้ สมมุติว่าเราเป็น VIP 2 แล้วเราไม่สามารถถอยไป VIP 1 ได้ครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องคำนวณว่ารายวัน รายสัปดาห์และรายเดือนเนี่ยเราอยากได้อยู่ที่เดือนละเท่าไหร่ สัปดาห์ที่เท่าไหร่และวันเท่าไหร่ สมมุติว่าถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเอาแค่นี้แหละ พอใจแล้วเราก็สามารถปิดนะครับ VIP ออก เราก็จะได้รับเงินทุนกลับคืนมาในจำนวนที่เราลง VIP อย่างเช่น 500 เนี่ยก็ได้คืน 500 2,500 ก็ได้คืน 2,500 ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยดีมากๆเลย พร้อมกับซื้อสินค้าก็เช่นกันนะครับ เราจะได้คืนนะครับตามจำนวนที่เราลงไป เราลงไป 4,000 อย่างเงี้ยเราก็ได้คืน 4,000 ครับ เราลงไป 6,000 เราก็ได้คืน 6,000 บวกกับกำไรตรงนี้ครับ เราก็ลงวนใหม่ปุ๊บ แล้วก็รอวนใหม่ แล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวแอดก็วางแผนอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าจะลงสักตัวนี้ก่อนก็คือ 6,000 เนี่ย อันนี้กำลังมองนะครับ ปั่นเงินไปเรื่อยๆ ให้ได้สักก้อนนึงอะไรอย่างงี้ แล้วก็รันกำไรไปเรื่อยๆครับ วนไปก็คือได้ 5,000 ใช่ไหมครับ ก็ วนลงอาจจะลงแค่นี้ครับ วนไปเรื่อยๆ เดือนละ 4,000 4,000 อะไรเงี้ย ก็ชิวๆนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าเขาจ่ายไม่ได้เยอะมากนะ คือถ้าเราดูนะ เป็นการ refund เนี่ย ก็จะมีบอกอยู่ครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ ดูได้จากตรงนี้เลย นี่ครับ อันนี้ก็รายได้ 2.8% อันนี้รายได้ 3% นะครับ อันนี้ 2% แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเงินทุนนะครับ การเติมเงินประวัติต่างๆ สามารถเช็คได้จากตรงนี้เลยนะ ออกจากระบบ
ในส่วนหน้าข้อมูลเนี่ยเราสามารถดูนะครับองค์ประกอบโดยรวมได้ว่าเรามีเงินทุนเท่าไหร่มีเงินที่ลงสินทรัพย์เท่าไหร่แล้วก็ภาษีเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมในส่วนนี้เราก็มาดูที่หน้าข้อมูลได้ครับแล้วก็หน้าแรกเนี่ยเราก็มาดูรายละเอียดต่างๆข้อมูลบริษัทคำนวณหรือว่าจะเป็นรับโบนัสในแต่ละวันอย่าลืมมากดรับด้วยนะครับทุกๆวันเนี่ยก็จะได้รับนะใครไม่กดเนี่ยก็จะอดไปวันนั้นเลยนะก็คือเขาก็จะข้ามไปเลยสรุปแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณผู้ชมนะครับว่าพร้อมที่จะหยอดประมาณกี่บาทครับอย่างแอดเนี่ยก็เล็งๆไว้ประมาณ 5,000 เนี่ยแหละแล้วก็รันไปเรื่อยๆครับสำหรับใครนะครับที่วางงบประมาณมากน้อย ก็สามารถทำได้ในการ manage นะครับว่าเฮ้ยถอนเนี่ยจะใช้เวลากี่วันนะอันนี้คือแล้วแต่เลยอย่างแอดเนี่ยคือ10วันนะครับถ้าเกิดว่ารันอยู่ที่งบ 5,000 นะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากช่องโซเชียลด้านล่างไว้ด้วยนะครับที่เป็นของเขานะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ